เสียเงินใช่ไหมเนี่ย เสียเงิน
บอก เขาทำยังไงกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหน่อยจะออกไปนะคะ มีคนดูหรือเปล่า
น่าจะแบบ ทำแบบว่าแบบ ขบวน ไม่ใช่ขบวนแห่ขันหมากนะแบบก็แบบมาแบบ ขบวน สิบอก
สวัสดีค่ะทุกคน
เหมือนเหมือนเอา
วันนี้เราอยู่ฝ่ายเจ้าสาวนะคะ เจ้าบ่าวกำลังมา วันนี้มั่นไว้ก่อนนะคะ หลาย ๆ คนหลาย ๆ คนบ่ท่านเข้าใจแล้วก็สงสัย
ครับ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 มึงไม่เอาเบียร์ไม่ทันได้แต่ง
ยังค่ะ
น้องมา
มันพอแล้วแต่ว่าบ่ทันได้แต่งเลย ฉลองแต่งงานอยู่ที่บอดจีนเลยนี่อีกคู่หนึ่ง
บอกเขาบอกแก้ไว้
เออ
ต่อไป
จะกินมาผู้เดียวติ
ย่างไงก็พ่อได้รู้อะไรนั่นแม่
อันนี้คือเพิ่นมาจำเขาไว้ติ
มันมัน
เออเออสถานที่
เออ
สถานที่
แต่งสอง พร้อมเป็นเจ้าภาพให้
เออพร้อมกันเท่ากับหารเนาะ บ่ได้เด้เพิ่นหมายไว้แล้วสองเจ้าอันนั้น
ว่าต้องแยกแยกงานคนละงาน
แยกแยก สามนาทีแล้ว น้อง รออีกนิดนึง พรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ พี่น้องเขากลุ่มเด้ออยู่ได้หนีหลายๆหนีเขากลุ่ม เขากลุ่มเด้อจ้า
อี พี สองด้วยครับ
ขายของ ขายของก่อน
อี พี สองมีเซอร์ไพรส์ด้วยครับนี่มืออื่นนี่
บ้านนี้พ่อจะเป็นจังซี่เราต้องพี่น้องต้อง support เด้จังสิได้เงินค่าดอกจังบ่ทันได้ฮู้เด้เด้อว่าเพิ่นสิมาก
บ่รู้ว่ามัน
ค่าราคาหลายปานใด
มันสิเอิ้นเอาหลายปานใด
เอิ้นหลายเอิ้นหน่อยวันนี้แฟนคลับก็ต้องสู้เด้มันก็จังจังสิจังสิได้เงินค่าดอก
เพราะว่าวันนี้พี่บอยมาเป็นเท่าเป็นแก่ไหน แม่ระวังรถสูนะ
บ่ได้
นี่เด้เขาแก่ของแท้
เส้นเข่าเส้นแก่เลย
ทั้งเท่า
เฒ่าทั้งแก่
โอ้บาปเนาะ
มื้อนี้ก็ดีหลายหลายได้เฒ่าแก่มา
เออได้
อันเฒ่าแก่อีหลีได้พี่น้องทั้งเฒ่าทั้งแก่
ตัวขักๆแล้วมึง
งัดมาทุกกลเม็ด
พอดีเลย
แด่แด่แด่
หอดไปเนาะ
โอ้ย
เฮียนพี่น้องเขาบ่ล่ะนี่
พอสิบ่แม่นอยู่ติก็เป็นคนหลาย
เขาคือเฮียนบ่ล่ะ
ถึงยุค่ะเพราะว่าแขกผู้มีเกียรติเฒ่าแก่คุณมานางตอนรับมาเลยค่ะมาถึงยุค่ะ
นางสาบลาบเลย
นางสาบลาบเนาะค่ะค่ะเชิญ เอาจังไหนจิเขามารับได้นี่ค่ะเจ้าหน้าที่เขาประตูบ้านได้เจ้าค่ะเฮ็ดจังไหน
ไปไหนมาจังไหนล่ะ
ไปจังไหนมาจังไหนไอ้พ่อคน
ๆผู้ใดมารอที่สุดมาหาป่อแน่โอ้ย
มาหาเอาพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวพ่อนี่ลูกเคยขึ้นฟ้ากันนางรออยู่แท้
ไม่รู้อยู่แต่ผู้เฒ่าเฮี้ยนี่
มาแล้วมาแล้ว สาวค่ะ
เอามีเลยเนาะ
พิธีขอแล้วค่ะ
เป็นเตาแก้มเป็นเตาแก้มมาค่ะเด้อ มา หัวคารวะโอ้ยนั่งบ่ได้ มาลูกชาย มาขอคารวะ พ่อ แต่บ่มีคุณแม่อยู่คุณพ่อ
จับของคนนี้รับของแม่
มาแม่นี่ มันจะต้องมีครูแม่คุณพ่อ
ต้องมีเออต้องมี
มีเนาะอาการก่อนเอาขันหามาขอคารวะด้วยค่ะมาพร้อมกับ ไม่ได้มาเปล่าๆด้วยค่ะเบิกทางด้วยสามพันบาทค่ะ โอ้ยตัวมือหน่อยค่ะ เอาเอาคุณเออ
ขอจองไว้ก่อนมีอย่างนั้นเนี่ยมีเงินแสนหนึ่ง
มีเงินแสนหนึ่งนี่นี่ค่ะเรื่องขนาดแล้วก็แหวนเพชรสองวง
แหวนแหวนแหวนมันแล้วก็มีเงินมากหนึ่งแสนบาท
ว่าง มันไว้หนึ่งแสน
ครับ
หนึ่งแสนเงินสดหนึ่งแสนครับ
แหวนสองวง
แหวนสองวง
ครับผมเอากับเคยออก
เคยเอาแล้วไปยัง
เอาจังซี่
เคยโซ่มาเลยปัจจุบันเอาของขวามาได้
ว่าตกลงกันเขาอันนี้ตกไว้เขาบ่ฟัง
ได้แห้งเด้อค่ะ
ตกไว้ก็บ่ฟัง
วงนี้ละมันจัง
เอา
เจ็บเจ็บ มันจังคือคนมากันพอ
เอาเอาเอา
จะเห็นคือหมอลำหลายทอง
ผมขออนุญาตเด้อมัน เดี๋ยวขอเอ่ยเผยว่าจ่ามันไป อันเพิ่นว่าเพิ่น มาวางนี่แสนหนึ่ง
ครับ
แหวนนี่เพิ่นสิมอบให้มัน
มัน
สองวง ให้เพิ่นสองวงบ่เฮ้อ
กูเรา
กูเราวงตัว
มันเป็นครูนะพ่อจ๋า แหวนครูพ่อจ๋าเอ้ยคือว่าเคยเอาเมียอยู่ขึ้นจากแย่
มันก็เขาซุกใส่ซื่อ
อันนี้มาซุกนะคะของจริงค่ะ มันกระดับไปได้ก็จะไปยุทธค่ะคุณพ่อคะ
ต้องเฮ็ดให้แล้วเนอะ
ผมว่าจะโทร ไปดอกว่าไปพ่อไปค่ะ
ขอไว้ขอไว้
อันนี้ขอแล้วนี้สิได้เลี้ยงอีกสองร้อยสี่
ครับ
เออคุยทองให้เขากินเขาจะ
สะก่อน
สะก่อนแล้วไปนำกันก็ได้
โอ้ขันพ่อให้ไปอยู่ต้องให้กินข้าวจำเสียก่อน
สองร้อยสามสี่ เอาเอาจังซี่
ของมัน
จบ
เงินแสนห
ให้สามร้อยกันเลยกว่าจะพอ
ได้ห้าเลยค่ะ
สองร้อยเก้าสี่เก้า
ขอช่วยช่วย
ครับที่เปิ้นบ้านเปิงบ้าน
เอาไปมี
ก็กระเป๋าพี่สี่บ้าน่าจะอยู่ตรงกระเป๋า
ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เดี๋ยวรอพี่ตั้งเหรียญไหมหายี่สิบสี่มาหน่อย
ตากล้องไปทักคนนะครับบัดนี้ผมสิให้เพิ่นมาแสดงกัน
ครับ
ไปทางนั้นภาพสวยๆนะจะได้เห็นกันด้วย
โอ้ยหน่อย
งานกูได้เคยมาผู้เดียว
เราก็มากับหัวหน้านั่นดิ
เอานับแล้ว
เราจะมากับเขา
แล้ว
แม่เลขสิบเอ็ดจ้า
เอานั่งบัด
ว้ายใส่ไก่
ใส่แหวนสีสวมให้ผู้สาว
ไปได้
เออบัดนี้เด้อพี่น้องเป็นสักขีพยานเด้อครับบัดนี้เจมบอลก็สิได้เว้าเรียบร้อยแล้วไม้มันปั้นมือพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็เลยว่าหาได้ให้มาแต่งบัดนี้ก็สิเป็นพิธีสวมแหวนมันครับ
ทางนี้กับโบบี้โบแวนนะทางนี้
ไอ้สวยจะมาแบบไหน
ครับ
สาวอะไรมาสวยแล้วที่ข้องนะยังบ่ทันเอาคนเมื่อใดโอ้นี่ได้เวทีนะ
ครับครับ
แจ้งนะครับแจ้งสิมา
มากคือเก่าครับ
ยังพันหนึ่ง
ครับ
อ้าวสูงเลย
อาจารย์ยิ้มหน่อยลูกสวยยิ้มหน่อยลูกจ๋า
เอายิ้มก่อนเอาจับไว้ก่อน ยายีกลุ่มลงจังหน่อยเนี้ยเออ
โล่งลงเลยไม่น้อย
ก้มจะแข็งกระด้างลูก
มามาได้เวทเลย
โอ้โหไอ้ไผ่ได้นอกจากสร้างตัด
เอาหอมแก้มมาดิหอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
เอาเลย
ลงไปลงไปไป
หอมเขาเนี่ยหอม
หอมเลยหอมหอม
เอาหัวหน้าก็จะหอมจะคอจะแก้มก็หอมติค่ะ
เอาเดี๋ยว
ตัวนี้เอง
อย่าสั่นลูกหลานอย่าสั่น
เจ้าบ่าว
แหวนเจ้าบ่าว
แหวนเจ้าบ่าว
หัวหน้าคือซุกใส่แขน
นั่งได้ยังบ่มีเลยยิ้มยิ้มยิ้ม
เอายิ้มแน่ยิ้มแน่
เออ
เป็นเป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์เด้อบาทเนี่ยชัดเจนแล้ว
อ่านถอดแล้ว
อันยิ้ม
ปฏิลงไหวเด้อจะหมดกันได
หอมแก้มมาดิ
หอมแก้ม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 
เอาตัวน้อย
หอมขึ้น
แจ็คกี้แก้มคือมีสองขางก็หอมขางเดียววะ
หอมมาข้างมาแหวงแม่เขาเงินไปแล้ว
โอ้ยนะ
เอาชัยโยจนตัวบัดเอาชัยโยอีกจังรอบเนี่ย
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ยินดีด้วยนะคะ
แม่แล้วแม่แล้ว กระเจิญแล้วกระจูกับหอไม่ได้ติด
ผู้ขากระห้องน้ำจน
พ่อพ่อกับแม่ถ่ายรูปเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ฮะ หนูสิจูงไปได้บ่ได้ติ
เดี๋ยว
ถ่ายภาพค่ะ
เอาไปชุดน้อยก่อนใช่ไหม
ชุดเล็กชุดเล็ก
เอาบ้านนายดีอยู่ไหนหมดเข้ามาเลยค่ะ
ชุดเล็กค่ะ
มาเดินหนูแนนมาดิ
บ้านวายบีไม่ต้องแน
ก่อนเลยค่ะก่อนเลยค่ะ
มาเลยค่ะ มาค่ะ
ก่อนเลยค่ะก่อนเลยค่ะ เรามาตลอดเลย เตรียมพร้อม
กวางเอาลูกไผ่กันเด้อกวางแกเราก็ จะกินจะมาข้างหลังแม่ก็เห็นป่ะ
กล่องหานะครับกล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม
กล้องไหน
กล้องหามานะ
โชว์แหวนหน่อยค่ะ
สองสาม
โชว์แหวนหน่อยค่ะ
ใช่
ค่ะ
บอบอมาให้ให้บอยบอยอยู่ตรงกลางให้ได้สามคน
ขอขอเดียวเนี่ยขอหมายถึง
เดี๋ยว
ของเงินกูนะครับ
อันออกออกมาก่อนครับทั้งทั้งทั้งหลังออกมาก่อนเดี๋ยวเหลือสามคน ออกมาก่อนเดี๋ยวเหลือสามคนก่อน เห็นตัวซื้อความนะครับ เพราะว่าเขาจะได้เอาไป ยัดในมือนั่นนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
สวยๆนะครับ
โอเคครับ
ขออีก หัวหน้าชอบใจจังเลยค่ะ
โอ้ยแสนกวงเหมือนนี่หมู
หัวหน้าขอเอาเอาเอาลูกไผ่น้องไผ่ไปหอมแก้มดีค่ะ
เอาเนี่ย
เอา เอามาเลย
ยินดีด้วยยินดีด้วย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
พี่บอยชงเก่งมาก
พอดีน้องๆเขา
เอาบาเลยเอามาบาเลย มาอีก
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอาของบ่ายหัวหน้าท่าน
ฮะบอผมสิถ่ายรูปให้มันเร็วนะ
อ๋อครับพ่อเขารถกัน
ไอ้ขั้นตอนนี้จบเลยไง แม่แจนไม่มานี่หนูเอาตรงนี้เลยก็ได้ ให้คู่บ่าวสาวของนั่นเลยโอ้ยเอินคู่บ่าวสาวถือบ่ค่ะ
บอสเป็นผู้กำกับค่ะ
ได้ได้คือกันครับ
แม่กับส่วนทวดคือกันแม่ญาติไม่ได้ลูกไผ่จ้า
พี่บอสเป็นผู้กำกับ
พันไม่ได้เอามาเอามานี่หนูเออหนูมอบให้เลยแม่แจนไม่มาก็มอบผ่านแล้วพันเอาหน้าไปเลยแล้วแม่เตรียมให้คุณแม่เลยอ่ะหนูจัดเอาให้สองคนเลย คนลาย
โทรศัพท์หนูอ่ะ
โอ้ยจะติดกล้องเลยจ้า
เอาแม่หน่อย
น้องวิทย์น้องวิทย์
หัวหน้าหัวหน้า ญาแตนเพิ่นที่แรกสินอนถ่ายอยู่ขอนแก่นบัดนี้ว่าบ่มีเสื้อผ้าไปถ่ายอยู่ มาลาดอยู่สารคามผมย่านบ่ทันเวลาเลย เลยมาเลยเลยบ่ได้ลงไป
ขอบคุณมาลา
เอาแม่แม่ แม่ยีถ่ายรูปกัน ไปล่ะ
เดี๋ยวครับ
พ่อล่ะ
เชิญต้อนรับผู้แก่